ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Minecraft Setup เช่นเคยนะครับผมเนาะก็อยู่กับผม Ragnakung เช่นเคยนะครับอ่านะครับวันนี้ก็จะมาสอนลง plugin เช่นเคยนะครับผมนะ plugin Minecraft นะครับก็จะเป็น plugin ตัวนี้นะครับผมอ่าเป็นบล็อกอ่าอะไรไม่รู้นะอ่าอะไรไม่รู้นะแล้วก็ใช้ Google แปลให้อ่านให้ฟังแล้วกันนะครับผมเนาะ บล็อกพลออะไรอะไรอะไร
BlockProt.
อ่านะครับผมประมาณนั้นนะโอเคนะครับก็เป็น plugin ที่เอาไว้สำหรับการล็อกกล่องนั่นเองหรือล็อกล็อกกล่องล็อกประตูเหมือน plugin อ่าใช้ป้ายในการล็อกกล่องนะฮะอ่าก็คือคล้ายๆกันนะครับผมเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นการล็อกกล่องโดยที่ไม่ต้องใช้ป้ายนะครับก็คือล็อกกล่องโดยใช้ GUI นั่นเองครับก็จะเป็นหน้าต่าง GUI ขึ้นมาแบบนี้นะครับเนาะโอเคนะครับอ่าโอเคนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดมาเลยฮะก็ plugin นี้จะรองรับตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปด นะครับผมเนาะก็ดาวน์โหลดแล้วก็มีหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับผมก็รอสักครู่นะฮะพอมันขึ้นดาวน์โหลดนานนะมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมโอเคแบบนี้นะแล้วก็ทำการ save as ไปเลยฮะแล้วก็ไปลงนะในไฟล์เซิร์ฟเวอร์เรานะก็มาไปที่ Minecraft Setup นะครับเอา My Setup แล้วก็ plugin นะครับผมแล้วก็ทำการ save ไปเลยนะฮะแล้วก็ยืนยันด้วยนะครับผมเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการรันเซิร์ฟนะครับอ่ะเรามาทำการรันเซิร์ฟนะฮะไปที่เซิร์ฟเรานะฮะแล้วก็ทำการรันนะฮะอ่าระหว่างที่รอรันครับเราก็มาดู plugin คร่าวๆก่อนนะครับผมเนาะ plugin นี้นะฮะก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นกล่องรูปกล่องก็จะเป็นการล็อกนู่นตรงนี้ก็เป็น redstone ก็จะเป็นอ่า setting redstone ต่างๆ setting ไว้ให้ว่ากล่องเนี้ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับประมาณนั้นนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการรูปคนก็จะเป็นการ add add คนเข้าเข้าเข้าบล็อกนั้นนะครับก็คือเข้ากล่องนะคือแบบว่าใครสามารถเปิดกล่องนี้ได้บ้างนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะในส่วนของนี้ก็จะเป็น permission นะครับตรงนี้ก็ไม่น่าอันนี้เอาไว้สำหรับแอดมินนะฮะก็คนธรรมดาไม่ต้องใส่ให้ก็ได้นะครับเนาะเพราะคนธรรมดาเปิดกล่องได้อยู่แล้วนะโอเคนะครับอ่ะอ่าระหว่างที่รอเซิร์ฟรันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช anel ด้วยนะครับผมและท่านใดที่เข้ามาดูใหม่นะครับอ่าหรือว่าคนที่มาดูเก่าก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับอ่าอยากให้ผมสอนคลิปอะไรก็สามารถอ่าคอมเมนต์ไว้ใต้ description ด้วยได้นะครับสอน plugin อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเนาะหรือว่าจะเข้า Discord มาพูดคุยกันได้นะครับเนาะก็จะมี Discord นะครับผมนะฮะก็จะมีการแจ้งเตือนหรือว่าเข้ามาพูดคุยในห้องอ่าใน Discord ได้ครับจะมีห้อง General ให้พูดคุยกันได้นะครับนะอ่าก็จะทิ้งลิงก์ลิงก์อ่าอ่า Discord ไว้ใต้ description นะครับอ่าเป็นไงเซิร์ฟโหลดเสร็จแล้วนะฮะเราเข้าเซิร์ฟไปเลยครับโอเคนะฮะ โอเคนะครับแป๊บรอสักครู่นะฮะ อ่ะเราเข้าเซิร์ฟไปแล้วโอเค นะฮะ ปึ๊บ ไอตัวหนึ่งเข้ามาด้วยนะฮะ สักครู่นะฮะ ping โอเค เข้ามาละ อ่ะเดี๋ยวเราทุบตรงนี้ออกก่อนนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห ping ครับ ping ping ขึ้นสองพันแป๊บสักครู่นะ ping ฮะ ping ping มากๆ โคตรจะ ping ฮะ โอเค เราเอาสองตัวนี้ไปละโอเค ping ชัดๆโอเคแหลกแหลก คู่นะ ping มากเลยนะ ผมทุบไปแล้วอะทำไมใช่ อ่ะมาดูมาดูในส่วนของเอ้ย ช่างมันก่อนฮะอันนี้ มันบั๊กเหรอ อ๋อ โอเค อ่า เราดูวิธีการใช้กันนะครับผมเนาะวิธีการใช้นะครับเราก็ทำการวางกล่องไปเลยฮะวางกล่องไปแบบนี้นะนี่วางกล่องไปนะครับก็ตอนนี้ก็คือ กล่องเราล็อกไว้อยู่แล้วนะครับกล่องเราล็อกไว้แล้วแล้วก็ใส่ของเข้าไปนะครับก็ อ่ะเรามาแยกจอยให้ดูกันดีกว่านะโอเคแบบนี้นะอ่ะใช้ตัวหนึ่งมาดูนะครับอย่างนี้ปุ๊บกดคลิกเห็นไหมมันก็ไม่สามารถเปิดได้ไหมมันขึ้นว่า no permission นะครับก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ no permission นะครับอ่าไม่ไม่มี permission ในการเปิดนะครับอ่าแล้วก็กดชิปนะฮะกดชิปเดี๋ยวเรา มือเปล่ากดชิปนะฮะแล้วกดคลิกขวานะครับก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาครับ อ่าก็จะมีการอันนี้จะเป็น unlock คือปลดปลดล็อกกล่องนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอ่า redstone setup นะครับก็จะเป็นเออ setting นะครับก็จะเป็นมีแบบว่ากัน กันระบบพวกอ่า ดึงของจากกล่องไปนะเช่นแบบพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะดูดเอาแบบเอา hopper วางไว้ล่างกล่องแล้วมันก็ดูดของไปอันนี้ก็ประมาณนั้นนะ อ่านะครับ เป็นทีการ add add คนเข้ากล่องก็กด shift นะกดคลิกขวานะครับผมอ่าแล้วก็นี่ตรงนี้เป็นรูปคนนะฮะอ่าแล้วก็ทำการ search player ไปก่อนนะอ๋อมีตัวน่ารำคาญไปแล้ว มาตุ๊บรอบเลยอ่ะนะครับแล้วก็ อ่ะ ตรงนี้ครับ นะฮะแล้วก็ search ตรงนี้นะครับ search player แล้วก็ใส่ชื่อ player เพื่อนเราไปนะฮะเช่นนี่ฮะใส่เป็น ซอคุง อะไรไปนะฮะอ๋อ เสียงมันน่ารำคาญมากเลยโอเคเรา add ไปแล้วฮะนี่ก็จะเป็นรูปรูปหัวคนนั้นนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็คลิกไปฮะ โอเค แค่นี้เราก็เพื่อนเราก็เข้าไปอยู่ในกล่องได้แล้วนะครับเพื่อนเราเข้าไปอยู่ในกล่องได้เพื่อนเราก็สามารถเปิดกล่องได้แล้วฮะแล้วก็ลองให้เพื่อนเราเปิดดูฮะปุ๊บนี่เห็นไหมเปิดกล่องได้แล้วแล้วก็ของใส่ไปได้นะครับประมาณนี้นะครับ เราดูขั้นตอนต่อไปนะฮะก็เราลองวาง dropper ไว้ข้างตรงนี้นะครับ dropper นะฮะตรงนี้แล้วก็ ตรงเนี้ยใส่กล่องไปปุ๊บตอนนี้กล่องก็ล็อกอยู่เนี่ยฮะเราใส่ไปมันก็สามารถอ่าเลื่อนลงมาได้ฮะอ่าเดี๋ยวเอ้ย อืม ลองเปล่าเราไปลอง อ่านะครับก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแบบว่า อ่าสมมุติว่า คนที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าของกล่องอ่ะเนี่ยถ้าคนไม่ใช่เจ้าของกล่องนะครับก็ จะไม่สามารถวางวางอันนี้ได้นะครับก็จะ ถ้าเราวางอันนี้ไปนะครับปุ๊บวางไอ อ่าเขาเรียกว่านะท่อไปเนี่ยท่อไปปุ๊บดูดของออกจากกล่องนะครับประมาณนี้นะครับอ่าปุ๊บมันก็จะไม่ไม่ไม่ร่วงลงมานะไม่ร่วงลงมานะก็ ไม่ร่วงลงมานะก็ของก็จะอยู่อยู่เหมือนเดิมนะไม่ร่วงนะประมาณนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเราแต่ถ้าเราแบบเปิดอย่างนี้นะครับปุ๊บปิดตรงนี้ออกปุ๊บมันก็จะร่วงลงมาตรงนี้นะครับนะมาเอาอีกตัวหนึ่งดูนะปุ๊บเห็นไหมมันก็จะร่วงลงมานะ ไปอ่าเพราะเพราะงั้นเราไม่ต้องปิดนะฮะ อ่าเพราะงั้นเราเปิดไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับโอเค ก็สามารถใช้พวกกับประตูก็ได้นะฮะประตูแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะฮะประตูนะฮะประตูก็ได้นะฮะ อ่าเนี่ย ก็ประตูล็อกอยู่แล้วนะฮะเห็นไหมคน player คนอื่นก็จะไม่สามารถเปิดประตูได้นะครับประมาณนี้นะฮะ อ่าพวกอ่าประตูแล้วก็อ่าพวกเตาผิงเตาเผาก็ว่าไปนะฮะนี่กล่องเบียร์อะไรพวกเนี้ยนะฮะก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกันนะเห็นไหมปึ๊บปึ๊บนี่แบบนี้ก็ต้อง add เพื่อนเข้าไปนะ อ่า มาดูในส่วนของ config กันบ้างนะครับผมเนาะมาที่ plugin นะครับก็ config อ่าแล้วก็มาที่ plugin นะแล้วก็มาที่ plugin อ่า block ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาที่ config นะครับประมาณนี้ นี่ config นะครับ อ่า มาดูในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะมีการว่าเราสามารถล็อกกล่องอะไรได้บ้างนะฮะล็อกอะไรได้บ้างนะครับประมาณนี้ หรือเราจะเอาเป็นล็อกบล็อกดินไหมล็อกดินนะดินไม่เขียนไง D D อะไรอะ ดิน D I R D I R T อย่างนี้อ่ะปึ๊บอ่าลองดูนะฮะ ถ้าเราล็อกไปจะเป็นไงอ่าแล้วก็พิมพ์คำสั่ง ทับ บล็อก บล็อกนะ reload ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บอ่ามันก็จะ reload เราลองเอาวางบล็อกดินดูฮะ วางบล็อกดินแบบนี้ไปนะ เอาวางไว้แบบนี้อ่ะลองวางไปนะครับ ได้ไหม ไม่น่าได้นะฮะคิดว่าอ่าไม่ได้ นะ วางไปแล้วอีกตัวหนึ่งขุดได้ อ่ะไม่น่าได้นะโอเค ไอ้พวกบล็อกพวกนี้ไม่น่าใช้ได้นะครับก็ลบไปนะไปเลย โอเคมาดูในส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นบล็อกที่สามารถอ่าอันนี้ก็คือสามารถใช้ได้นะพวกนี้นะฮะ อ่านะครับนี่ก็คือบล็อกประตูประตูต่างๆนะฮะนี่ อ่ามาดูส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ เราจะกำหนดว่าอันนี้คือมันจะกำหนดว่าเวลาผู้เล่นวางบล็อกบล็อกพวกเนี้ย มันจะทำการล็อกเลยล็อกล็อกอัตโนมัติเลยนะครับผมก็จะทำการล็อกอัตโนมัติเลยฮะเราก็ปรับเป็น false นะครับถ้าเราปรับเป็น false นะครับนี่ปรับเป็น false นะฮะมันจะทำการแบบว่าเรียกว่าอะไร มันก็จะเป็นอ่าการแบบว่า ไม่ให้ล็อกกล่องอัตโนมัตินะฮะอ่ารีก็รีไปนะผมปุ๊บอ่าพอเราวางกล่องไปใช่ไหม วางกล่องไปตรงนี้ปุ๊บอ่าผู้เล่นก็สามารถเปิดได้เลยนะฮะ ซึ่งแบบนี้นะครับผมก็ให้ ก็ค่อยให้มาให้ผู้เล่นอ่ะ ถ้าจะล็อกกล่องไหนก็ให้มากดกดชิปแล้วกดที่ขวาแล้วก็กดล็อกเองนะครับผมเนาะมากดล็อกเองนะทีละกล่องนะไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าผู้เล่นวางวางกล่องทุกกล่องมันจะล็อกทุกกล่องนะแล้วเพื่อนจะไม่สามารถเปิดกล่องได้นะครับเพื่อนก็จะไม่สามารถเปิดกล่องได้นั่นเองนะครับก็จะทำ ก็จะให้ไม่งั้นเดี๋ยว player ก็ต้องมา add เพื่อนทุกกล่องนะครับผมเนาะก็มานั้นนะครับ เราปรับเป็น false ดีสุดแล้วนะครับผมนี่ก็ล็อกกล่องไปเลยนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่ะ คลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมเนาะน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ อ่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ เอ่อ plugin นี้ก็อ่าลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมเนาะก็ลองไปศึกษากันดูนะครับผมเนาะประมาณนั้นนะครับอ่ะวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายบายครับบายครับผม